นิทานเรื่อง นกฮูกกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกฮูกสาวตัวหนึ่ง เมื่อถึงคราวที่ท้องฟ้าสว่างเจิดจ้าด้วยแสงอาทิตย์ นกฮูกตัวนี้ก็จะนอนหลับอยู่ในโพรงต้นไม้ พอแสงอาทิตย์จางหายไป นกฮูกผู้หลับไหล ก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมออกหากิน ซึ่งอาหารอันโปรดปรานของเจ้านกตัวนี้ มีทั้งแมลง มด สัตว์ตัวเล็กจิ๋ว และพวกมันก็ล้วนแล้วแต่มีรสชาติดี แถมทำให้นกฮูกอิ่มได้ตลอดทั้งคืน หลายเดือนหลายปีผ่านไป เจ้านกฮูกที่อาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้นั้น ได้แก่ตัวลง จะออกหากินแต่ละทีก็เริ่มลำบาก หากวันใดมีเสียงรบกวนในช่วงกลางวัน ก็จะทำให้นอนหลับไม่เต็มอิ่มจนหมดเรี่ยวแรง ถึงแม้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา จะยังไร้เสียงหรือผู้ใดคอยรบกวน แต่วันนี้กลับมีเสียงร้องเพลงดังลั่นป่า เจ้านกฮูกแก่เลยต้องโผล่หน้ามาจากโพรงไม้ เพื่อสังเกตการดูว่า ใครนะที่ฮัมเพลงเสียงดังขนาดนี้ โดยต้นเสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่มันเป็นเสียงขับร้องของตั๊กแตนผู้ย้ายมาใหม่นั่นเอง
เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม เราจะนอน เรานอนไม่ค่อยหลับเลย
นกฮูกกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโห นี่คือเวลากลางวัน ช่วงพระอาทิตย์ส่องแบบนี้ เรามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ ตั๊กแตนหันมาตอบแล้วร้องเพลงต่ออย่างสบายใจ นกฮูกเห็นดังนั้นยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ ไม่คิดว่าจะมีใครกล้าเถียงตนได้ขนาดนี้
แต่เราต้องการนอนพักผ่อนเพื่อที่จะได้มีแรงช่วงกลางคืน เจ้าไปร้องเพลงที่อื่นเถิด เจ้าตั๊กแตนกระจ้อยร่อย
นกฮูกโมโหหนักขึ้นกว่าเดิม ก็บอกเหตุผลข้ามาหนึ่งข้อสิ ว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการหยุดร้องเพลง ลันลาลาลา ลันลาลาลา ตั๊กแตนร้องเพลงอย่างไม่ใยดี นกฮูกทำได้เพียงเคียดแค้นอยู่ในใจ ไม่กล้าโหวกเวกโวยวายออกไป ด้วยกลัวจะโดนผู้อื่นหัวเราะเยาะที่มาเถียงกันเพราะเรื่องแค่นี้ แต่เพื่อให้ตัวเองนอนหลับได้ นกฮูกผู้ปราดเปรื่องจึงคิดแผนในใจขึ้นมาว่า
ตั๊กแตนผู้มีเสียงอันไพเราะ เราต้องขอโทษที เมื่อครู่นี้เราได้ตวาดเจ้าไป มา ตอนนี้เราได้ฟังเสียงของเจ้าแล้ว เจ้าร้องเพลงได้ไพเราะเสนาะหูเหลือเกิน
นกฮูกออกมาพูดกับตั๊กแตนด้วยน้ำเสียงเยินยอ ทำเอาตั๊กแตนเกิดอาการประหลาดใจ วันนี้เรามีไวน์ชั้นเลิศ ที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายใช้ดื่ม ทำให้เสียงก้องกังวานมากขึ้น เพื่อเป็นการมอบรางวัลแก่เจ้านะตั๊กแตน เจ้าผู้ร้องเพลงดีกว่าใคร ได้โปรดขึ้นมาดื่มไวน์ด้วยกันบนนี้เถิด นกฮูกเชื้อเชิญตั๊กแตนอย่างมีแผนการ ก็ได้ เห็นแก่ที่ท่านชอบใจในน้ำเสียงของเรา แต่อย่างนั้นเราจะขึ้นไปร่วมดื่มไวน์กับเจ้าละกันนะ เมื่อตั๊กแตนเดินเข้าไปในโพรงไม้อันมืดสนิท ก็ทำให้มันมองไม่เห็นสิ่งใดเลย ต่างจากนกฮูกที่มองเห็นได้ดี แล้วแล้วนกฮูกก็ได้จัดการ กินเจ้าตั๊กแตนจนอิ่มหนำสำราญ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจไร้เสียงใดๆมารบกวนตลอดทั้งวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำเยินยอของใครง่ายๆ เพราะสิ่งที่ร้ายกับเราได้มากที่สุด ก็คือการหลงเชื่อคำพูด คำสรรเสริญเยินยออันไพเราะนั่นเอง อีกทั้งเมื่อเกิดความขัดแย้งอะไรกัน ควรใช้สติปัญญาในการแก้ไข ดีกว่าไปนั่งทะเลาะกันให้เสียเวลานะคะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ